ครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับผมครูเดียนะครับใน channel จารย์เดีย หลังจากที่ได้รีวิวนะครับ เจ้าตัว ตู้เซฟเก็บปืนนะครับ ก็ได้บอกเหตุผลไปแล้วว่าทำไมถึงต้องเก็บปืนไว้ในตู้เซฟนะครับ การเก็บไว้ในตู้เซฟเนี่ยบางคนอาจจะมองว่า เวลาจะหยิบใช้ มันจะยากเกินไปไหมนะครับสำหรับผมไม่ยากนะครับ ผมจะลองมารีวิวละเอียดดูอีกทีในคลิปต่อไปแล้วกันครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมมีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะครับ จาก Anti Rust Land นะครับ หรือ ARL นะครับ ตัว Zerust ตัวนี้นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ที่เอาไว้กันสนิมภายใน กล่องปืน หรือตู้เซฟเก็บปืนนะครับ โดยปกตินะครับ การเก็บรักษาปืนของผมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปืนจริงหรือปืนบีบีกันนะครับอันนี้คือปืนบีบีกันนะครับ ผมก็จะเก็บไว้ในถุง Zerust นะครับ แบบนี้นะครับของ Anti Rust Land ถ้าเราอันนี้จะเห็นว่ามีร่องรอยการใช้งานไปแล้วนะครับ เราก็จะเก็บไว้ในกล่อง ภายในถุงนะครับ จะเห็นว่ามันจะเป็นซองเหลืองๆสีใสแบบนี้นะครับ เราเปิดถุงนะครับ จากนั้นก็ปิดซิปล็อกเข้าไปนะครับ แล้วก็นำไปเก็บไว้ในกล่อง ภายในถุงนะครับ ตัว Zerust ตัวนี้นะครับ ภายในเขาจะมีอนุภาคตัวหนึ่งครับ ที่เป็น เขาเรียกว่าอนุภาค CVI นะครับ คือ ที่ปืนเนี่ยจะเกิดสนิมได้นะครับ มันก็จะมีองค์ประกอบอยู่ ไม่กี่อย่างนะครับ ก็จะมีความชื้น มีอากาศ แล้วก็ ครับ แล้วก็เหล็ก หรือโลหะนะครับ ปืนบางชนิดนะครับ ต่อให้เป็นอลูมิเนียมเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ยังเกิดสนิมได้นะครับ เพราะฉะนั้น การเก็บรักษาปืนโดยเฉพาะปืนที่เป็นปืนเหล็กล้วนนะครับ ควรที่จะเก็บไว้ในตู้เซฟหรือกล่องที่มี การรักษาสนิมเป็นอย่างดีนะครับ การป้องกันสนิมเป็นอย่างดี โดยเฉพาะ บางท่านบอกว่าหยอดน้ำมันกันสนิมแล้วนะครับ ก็ยังเกิดสนิมอยู่ดีนะครับ ลองพิจารณาตัวเลือกนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ถุงซิปล็อกเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะกล่องตัวนี้ก่อนครับ ตัวนี้เนาะตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวแคปซูลกันสนิมนะครับ เนี่ยนะครับอันละหลักร้อยนะครับ ไม่เกิน500ต่ออัน มันก็จะอยู่ในถุงบรรจุภัณฑ์แบบนี้ครับขออนุญาตฉีกเลยเพราะว่าซื้อมาใช้เลยนะครับ จะเอาไปใส่ไว้ในตู้เซฟนะครับ มันก็จะบรรจุอยู่ในนี้นะครับ เจ้าตัว CVI นะครับ ตัวนี้มันจะไปจับกับความชื้นที่อยู่ในอากาศนะครับ ไม่ให้มันไปเกาะกับตัวปืนที่เป็นเหล็กนะครับ มันก็จะแยกเหล็กกับความชื้นออกจากกันนะครับ จะทำให้ปืนเราไม่เป็นสนิมนะครับ แตกต่างจากการที่เราหยอดน้ำมัน หยอดน้ำมันก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ แต่ว่าเจ้าตัวผลิตภัณฑ์แคปซูล ตัวนี้นะครับ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ที่ ควรที่จะเอา ไว้ติดกล่องปืนนะครับ หรือตู้เซฟเก็บปืนเป็นอย่างยิ่งนะครับ ถ้าเป็นถุงนะครับ อันนี้จะอยู่ได้1ปีต่อ1ถุงนะครับ เอาไว้ใส่ปืนสั้น ปืนยาวก็ลองเลือกดูนะครับ มันจะมีเวอร์ชั่นที่เป็นของปืนยาวอยู่ มันก็จะเป็นถุงใหญ่ๆอันนั้นผมไม่ได้ใช้นะครับ ว่าผมเอาปืนยาวผมเก็บไว้ในตู้เซฟตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเอาตัวแคปซูลตัวนี้ วางไว้นะครับ ก่อนหน้านี้ผมซื้อพวก ตัวสารกันชื้นแบบนี้มานะครับ ถ้าในตู้เซฟมีความชื้นนะครับ มันจะเปลี่ยนสีนะครับ เป็นสีชมพูแบบนี้ นะครับ จากสีน้ำเงินแบบนี้ที่อยู่ในถุงปิดอย่างดีนะครับ ถ้ามีความชื้นเนี่ยนะครับ มันจะกลายเป็นสีชมพูแบบนี้ ก็แสดงว่า นะครับ ในกล่องเก็บปืนตัวนี้ ยังมีความชื้นอยู่ เพราะว่าห้องนี้นะครับ ผมได้ทำการเปิดแอร์อยู่ตลอดเวลา นะครับ เช้าถึงเย็นนะครับ ถ้าตอนนอนก็อาจจะเปิดปิดปิดบ้างนะครับ มันก็พอมันมีความชื้นนะครับ ความเย็นกับความร้อนเมื่อมาเจอกันก็จะเกิดเป็นความชื้นนะครับ ถ้ามีแคปซูลตัวนี้ไปช่วยชโลมนะครับ ในส่วนของตัวปืนนะครับ มันก็จะทำให้ ความชื้นมันหายไป หรือความชื้นเข้าถึงตัวปืนได้ยากขึ้นนะครับ เจ้าสาร CVI ผมไม่รู้ว่าชื่อย่อว่าอะไร นะครับ คราวนี้ไอ้แคปซูลนี้ใช้งานยังไงนะครับ ก็พยายามให้เอาไว้อยู่ในกล่องปืนนะครับ เพราะว่าไอ้ตัวสารเคลือบ CVI เนี่ยมันจะวิ่ง วนเวียน อยู่ในกล่องนะครับ ถ้าเราเปิดเปิดปิดปิดนะครับ ไอสารนี้มันก็จะฟุ้งออกมาจากตัวตู้นะครับ มันจะพยายามแทรกตัวเข้าไปทุกซอกทุกมุม ในตัว กล่องเก็บปืนนะครับ เราพยายามเปิดแล้วก็ปิดไว้นะครับ ปิดให้มิดชิด เช่นเดียวกันกับเจ้าถุงซิปล็อกตัวนี้นะครับ ใส่ถุงซิปล็อกเสร็จปุ๊บก็ปิดนะครับ ปิดซิปล็อกเสร็จแล้ว เจ้าตัวสาร CVI มันก็จะวิ่งไปทั่วนะครับ ภายในถุง เพื่อป้องกันไม่ให้สนิมเข้าไปอยู่ในตัวปืนได้นะครับผม จากนั้นนะครับใน ถุงเนี้ยนะครับ มันจะ อยู่ได้เป็นเวลา1ปีนะครับ สิ่งที่ควรจะทำก็คือต้องเขียนวันที่ไว้ด้วยว่า เราเริ่ม ปิดถุงซิปเนี้ยตั้งแต่วันที่เท่าไหร่เราก็เขียนไว้นะครับ มันจะมีอายุใช้งานได้ 1 ปีนะครับ เมื่อครบ 1 ปีเราก็เปลี่ยนใหม่ นะครับ เปลี่ยน ถุงใหม่ไปเลยนะครับ หยิบออกมาจากตรงนี้ กล่องหนึ่งของนี้น่าจะได้ประมาณ6ถุงนะครับ 6 ถุง แต่ว่าผมมีปืนไม่เกิน 6 กระบอกอยู่แล้วนะครับ แล้วก็กล่องนี้ก็ใช้แค่ตัวเดียวก็ได้ถ้าเป็นตู้แบบปิด หรือถ้าใครที่มีท่านใดที่มีกล่องปืนนะครับ ก็แค่ปิดซิปล็อกแค่นั้นนะครับ มัน มีมานานแล้วนะครับ ในอุตสาหกรรมพวกที่เป็นเหล็กเป็นอะไรนะครับ ถ้าเขาจะส่งวัสดุอะไรที่ข้ามน้ำข้ามทะเลข้ามเรือ มันอาจจะมีความชื้นภายในเรือภายในอะไรนะครับ ก็เขาก็จะมีเป็นถุงซิปล็อกแล้วก็พวกอย่างเงี้ยนะครับ มีมานานกว่า 40-50 ปีแล้วนะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ที่ด้านล่างนะครับ บางท่านก็ไม่ทราบว่าจะซื้อยังไงนะครับ ไปที่ลิงก์ครับ กดที่คำอธิบายใต้คลิปนะครับ แล้วก็เลื่อนไป กดคำว่าเพิ่มเติม ผมก็จะแปะลิงก์สินค้าไว้นะครับ แล้วก็กดเข้าไปในลิงก์สินค้า เราก็เลือกว่าเราจะเปิดที่เบราว์เซอร์อะไรนะครับเดี๋ยวผมเราก็กดเข้าไปนะครับใช้ว่าใช้ Google Chrome นะครับ มันก็จะทำการถามว่าเว็บไซต์นี้พยายาม เปิดแอปพลิเคชันอื่นนะครับ แล้วก็เราก็กดอนุญาต แล้วก็กดเปิดนะครับ มันก็จะทำการลิงก์ไปยังหน้าสั่งซื้อสินค้าแบบนี้นะครับท่านก็ซื้อปกตินะครับ กดซื้อหรือเพิ่มใส่ตะกร้าไว้นะครับ ตามปกติใส่ที่อยู่ใส่อะไรเรียบร้อย นะครับ ไอตัว Zerust นี่ก็เช่นกันนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่าง นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ไปอุดหนุนสินค้าของ Anti Rustland ได้เลยนะครับ อาจจะถ้าแบบ ขี้เกียจกด ขี้เกียจแบบกดลิงก์นะครับ ก็ไปที่เว็บไซต์ของ Zerust Land ได้เลยนะครับ ติดต่อกับทางร้านโดยตรงได้เลย หรือกดที่ลิงก์ด้านล่างไปได้เลยครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับผม ประมาณนี้นะครับ นี่คือวิธีการเก็บปืนของจารย์เดียนะครับ เราไปพบกันในคลิปต่อๆไปนะครับ อดทนต่อความเจ็บใจยกมือไหว้ให้ไวกว่าชักปืนสำหรับวันนี้ Channel จารย์เดียขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ